ใยความคิดถึงมาถึง คณะครูบาอาจารย์และนักศึกษาหนูๆน้องๆนักเรียนทุกท่าน วันนี้ท่านเป็นสสเขตหนึ่งนะครับ ก็คืออำเภอเมืองหนองขยางสว่างทับทันและหนองฉางบางส่วนดังนั้นท่านเดินทางไปหลายแห่งก็เข้าใจครับ แต่ไม่เป็นไรผมในนามตัวแทนของท่านนะครับ รับหน้าที่นะครับ มาแทนท่าน วันนี้ก็จะขออนุญาตเชิญครับกำนันท่านผอ.โรงเรียนทุกท่านเชิญครับท่านสมาชิกครับผอ.เชิญครับตัวแทนครับศูนย์ครับ วันนี้นะครับ ก็ เราจะบันทึกภาพอันนี้เป็นวิดีโอส่งไปขอบคุณท่านเจเศษพร้อมๆกันนะครับ ผมนายกนิวัฒน์พุ่มมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำซึมพร้อมด้วยท่านกำนันกิติรัตน์นิมยา ท่านผอ.โรงเรียนวัดสังกัดผอ.โรงเรียนชุมชนบ้านซุงท่านตัวแทนผอ.โรงเรียนศูนย์พิเศษจังหวัดอุทัยธานี ท่านรองนายกท่านประธานสภานะครับ เป็นตัวแทนสมาชิก ก็ ขอขอบคุณท่านสสเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์นะครับสสเขตหนึ่งจังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้ท่านได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์และให้ความสำคัญกับน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ เพื่อ เด็กนั้นเป็นอนาคตของประเทศชาติวันหน้า วันนี้ท่านได้นะครับ นอกจากจะมอบจักรยานให้กับเราแล้วนะครับ ท่านยังห่วงใยนะครับ ลูกๆหลานๆทุกคนได้มอบทุนการศึกษามาให้กับผมทั้งหมด 40 ทุนนะครับ ทุนละ 500 บาท ก็เป็นเงิน 20,000 บาทนะครับ ตอนนี้ผมใส่ซองไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมอบให้กับทุกโรงเรียนนะครับ เราก็มีการจับนะครับ ไม่ว่าจะโรงเรียนวัดสังกัด โรงเรียนชุมชนบ้านท่าซุง ท่านผอ.รปตเชิญครับ นะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านท่าซุง ศูนย์การศึกษาพิเศษ ของจังหวัดอุทัยธานี และก็ ศูนย์เด็กเล็กชุมชนบ้านท่าซุง และก็ศูนย์เด็กเล็กของวัดสังกัดนะครับ แล้วก็ของผมสมทบไปอีก 10 ทุนเป็น 50 ทุนนะครับ ทั้งหมด 50 ทุนอยู่ในมือผมนี้นะครับ นอกจากรางวัลที่จักรยานแล้วยังมีรางวัลพิเศษอีกต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหรือเป็นของใช้ที่จำเป็นของนักศึกษานะครับ วันนี้ นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำซึมเราเน้นเลยก็ว่าเด็กที่มาที่นี่นะครับ350 คนต้องได้รับรางวัลทุกคนนะครับรางวัลที่ได้รับนะครับรางวัลแรกเนี่ยทุกคนส่วนรางวัลพิเศษนะครับ เราก็จะแบ่งให้ทุกศูนย์ไกล่เกลี่ยกันไปนะแล้วก็มีการจับนะครับให้น้องๆนั้นนึกถึง เราเป็นนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้นทุนที่ทางท่านสสมอบให้หรือผมมอบให้เนี่ยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจถึงไม่มากมายนัก แต่อย่างน้อยก็เป็นทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆมอบให้กับลูกหลานนะครับในอนาคตวันข้างหน้าเพื่อเป็นเด็กดีของประเทศชาติต่อไปชูนิ้ว หน้าวัดลูกหน้าวัดชูนิ้วชูนิ้ว นี่ของท่านเจเศษนะครับมอบนะครับ ทุนการศึกษาของท่านสสเจเศษนะลูกนะไปบอกคุณแม่ด้วยนะ คุณอาเจเศษสสมอบให้ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปถ่ายรูปมองมองมองถ่ายรูปอ่ะยิ้มก่อนรับทุนลูกขอบคุณพี่เจเศษก่อนสวัสดีครับ ครับ
คุณครับ
เก่งลูกสารพัดบัวผัน รับลูกรับรางวัลครับ เก่งอะตาโอเคนายแน่มากโอเค รับลูกขอบคุณท่านเจเสดิ ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
นิ่มนวลนิ่มลึกมาลูกมา น้องปื้มใช่น้องปื้มไหมไม่ใช่หนูชื่ออะไรน้องปิม ทาม โอเคลูกนะไปรับลูก พออะไรลูก
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ค่ะ
โอ้โหชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งพูดชื่ออะไรลูก
เด็กหญิงเกษรินชื่นอิ่ม
โอ้ตอบชัดเจนเด็กหญิงเกษรินชื่นอิ่ม ดีใจไหมลูกวันนี้ได้ทุนการศึกษาจากท่านสสเจเสดีใจไหม ขอบคุณท่านสสหน่อยขอบคุณค่า
ขอบคุณค่ะ
ท่านสส
ท่านสส
เจเส
ใจเสก
ครับตบมือหน่อยไปลูกไป
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นทุนการศึกษารางวัลที่
ไปลูกไป โอ้เยี่ยมเยี่ยมมามอบมามอบมามอบรับลูกรับมอบ
7 นะคะ
ครับอันนี้เป็นเด็ก ผมว่องทางการได้ยินนะครับศูนย์พิเศษนะครับครับโอเคครับผมขอบคุณท่านสสนะครับที่มอบกำลังใจเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กตอนนี้เด็กพิเศษนะครับปกป้องทางระบบการรับฟังนะครับโอเคครับใช่ไหม ชื่อนากาตะญี่ปุ่น ถามรับ ขอบคุณท่านเจเสตครับ สสอุทัยธานี รู้เรื่องกันไปลูกไปสสรู้เรื่องนะครับสสรู้เรื่องนะ
ค่ะ ท่านนายกจับอีก3รางวัลค่ะ
ต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานิสรายอดศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนวัดท่าซุงเลิศศิลป์อุปถัมภ์ ขอขอบคุณท่านเจสิทธิ์ไพเศษ ท่านธนาไพเศษ และนายกนิวัฒน์มณีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ